บทที่ 722 มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ท้องฟ้าทางเหนือมืดเร็วกว่าทางใต้ และเช่นเดียวกันตอนพลบค่ำ เมื่อมันมามันก็จากไปอย่างรวดเร็วและหลีกทางให้คืนนี้ เพราะหิมะสีขาวไม่ชอบแสงแดดเพราะท้องฟ้าเกลียดเวลาพลบค่ำ ไม่นานท้องฟ้าก็มืดลง มันเป็นเพียงค่ำคืนที่ยาวเกินกว่าจะพลาด สวีชิงยืนอยู่หน้าเต็นท์แคมป์จ้องมองไปในตอนกลางคืนและมองไปในทิศทางของทวีปหนานหวง สถานที่แห่งนี้อยู่ไกลจากทวีปหนานหวงมากเกินไป ฉันสงสัยว่าเฉินเฟยหยวนเป็นยังไงบ้างและตอนนี้ติงเยว่เป็นยังไงบ้าง ด้วยอยู่กับพวกเขาที่นี่จะไม่มีการขาดการสักการะที่หลุมศพของอาจารย์ สวีชิงพึมพำและเดินเข้าไปในเต็นท์ของบ้านพัก หลังจากนั่งขัดสมาธิแล้วเขาก็ถอนหายใจและหลับตาลง หลังจากนั้นไม่นานความวุ่นวายในใจของเขาก็สงบลงจากนั้นเขาก็หยิบขวดดินเหนียวออกมา ฉันหวังว่ามันจะมีประโยชน์ สวีชิงวางขวดดินเผาไว้ข้างๆหยิบแท่งเหล็กสีดำที่อยู่กับเขามาหลายปีออกมา แล้วใช้มือขวาลูบเบาๆ เขารู้ทุกความเฉียบคมของแท่งเหล็กนี้ และเขาเชี่ยวชาญทุกรายละเอียด ครูในสลัมเคยกล่าวไว้ว่าคนเรายิ่งอายุมากเท่าไรเขาก็จะยิ่งคิดถึงอดีตมากขึ้นเท่านั้น สวีชิงรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่แน่นอนเพราะเขาไม่แก่ แต่เขาก็คิดถึงอดีตเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือของเก่าตราบใดที่มันช่วยเขาได้เขาจะไม่มีวันลืมมัน ด้วยอารมณ์เช่นนี้สวีชิงจึงก้มศีรษะลงและเปิดขวดดินเหนียวเล็กๆใส่แท่งเหล็กสีดำลงไปตามปากขวด และแม้แต่แผ่ประสาทสัมผัสของเขาเข้าไปในแท่งเหล็กเพื่อสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงภายใน ในไม่ช้าสวีชิงก็รู้สึกถึงร่องรอยของหมอกสีทองที่เล็ดลอดออกมาจากขวดดินเหนียวขนาดเล็ก หมอกพลิ้วไหวและทะลุผ่านแท่งเหล็กสีดำ แต่บ่อยครั้งที่มันเดินไปรอบๆแท่งเหล็กพันกันเป็นวงกลมและค่อยๆหล่อเลี้ยงมัน กระบวนการนี้ใช้เวลาไม่นานและหนึ่งคืนเต็มผ่านไปเมื่อท้องฟ้าข้างนอกสดใสหมอกสีทองทั้งหมดที่พันรอบแท่งเหล็กก็สลายไป ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแท่งเหล็ก สวีชิงหยิบเหล็กออกมาจับไว้ต่อหน้าต่อตาเขา และสังเกตมันอย่างระมัดระวังโดยมองดูทุกๆนิ้วอย่างระมัดระวังหลังจากสำรวจมันอย่างเต็มที่แล้ว สีหน้าของสวีชิงก็แสดงรอยยิ้มที่มีความสุข รอยแตกส่วนใหญ่ที่เคยปรากฏบนลายเซ็นเหล็กสีดำได้รับการซ่อมแซมในชั่วข้ามคืน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวัสดุนั้นดูแตกต่างไปจากเมื่อก่อนเล็กน้อย ดูเหมือนว่าจะได้รับการขัดเกลาอีกครั้ง ในเรื่องนี้บรรพบุรุษของสำนักวัชระพูดมากกว่านี้ ดังนั้นเมื่อสวีชิงเรียกเขามาบรรพบุรุษชราก็เห็นเหตุการณ์นี้และรู้สึกจริงจังมาก และในที่สุดก็พูดด้วยความมั่นใจ อาจารย์ฉันรู้สึกได้ว่าวัสดุของแท่งเหล็กกำลังเปลี่ยนไปเช่นเดียวกับผู้ฝึกฝนที่ได้รับการบุกทะลวงมันก็กำลังได้รับการบุกทะลวงแดนเช่นกัน ถ้ามันดำเนินต่อไปเช่นนี้มันจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากสมบัติหนักไปสู่อาวุธอาถรรพ์และเนื่องจากมันได้รับพรจากฉัน เมื่อมันกลายเป็นอาวุธอาถรรพ์พลังของมันก็มีพลังไม่น้อยไปกว่าอาวุธทางจิตวิญญาณใดๆ อาจกล่าวได้ว่าเป็นอาวุธทางจิตวิญญาณ แต่มันต้องการการบำรุงเพิ่มเติม สวีชิงพยักหน้าพลางคิดในสายตาของเขา ราคาของถังเช่านี้มีราคาแพงมากแต่การสามารถซื้อได้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการได้มาโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามสวีชิงรู้สึกว่าปริมาณที่ขายภายนอกไม่ควรมาก เรามาดูกันก่อนนอกจากนี้ฉันจะไปที่เสาไทชูในอนาคตอันใกล้นี้เพื่อดูว่าฉันจะได้ถังเช่านี้หรือไม่ สวีชิงตัดสินใจแล้วเก็บแท่งเหล็กอย่างระมัดระวังและหลับตานั่งสมาธิ ในไม่ช้าท้องฟ้าก็สว่างขึ้นสวีชิงก็ลืมตาขึ้นแล้วเดินออกไปเพื่อค้นหาถังเช่าในเมืองทั้งเมือง มันเป็นอย่างที่เขาตัดสินจริงๆแม้ว่ารัศมีแปลกๆจากเสาไทชูจะไม่ถูกขายแต่ปริมาณก็น้อยมากจริงๆสวีชิงค้นหา1วันและรวบรวมได้เพียง3ชิ้นเท่านั้น จากการวิเคราะห์ของเขาเพื่อที่จะส่งเสริมแท่งเหล็กสีดำให้สมบูรณ์เขาต้องมีออร่าอย่างน้อย30เส้น ด้วยความคิดนี้เมื่อใกล้พลบค่ำสวีชิงก็เดินทางไปที่สถานีเขาเห็นแท่นบูชาฝึกฝนอีกครั้งเห็นชายชรานั่งขัดสมาธิอยู่บนนั้นและได้ยินเสียงพึมพำเรื่องของพืชผักอยู่ในปากของเขา ศพกลางคืนไม้เลื้อยจำพวกผักบุ้งหรือที่รู้จักกันในชื่อพิษภูเขารากเวอร์นอนเนียเป็นลำต้นและรากของเวอร์นอนเทนุยโฟเลียซึ่งเป็นพืชในตระกูลไม้เถาที่เติบโตในหุบเขาศพหยินลำธารเย็นหรือในป่า ความผันผวนของเสียงสะท้อนไปทุกทิศทางแต่จำนวนผู้ฝึกฝนทั่วไปนอกแท่นบูชานั้นน้อยกว่าเมื่อวานโดยในวันนี้มีเพียง10คนเท่านั้น สวีชิงฟังอยู่พักหนึ่งแล้วจากไปอย่างเงียบๆคราวนี้ก่อนจะจากไปเขาก็ไม่ลืมที่จะจ่ายค่าวิชาด้วยหินอาถรรพ์ ด้วยวิธีนี้เวลาผ่านไปและครึ่งเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาสาวกจากนิกายต่างๆของเผ่าพันธุ์มนุษย์มาที่เสาไทจูลี่โหยจู่มากขึ้นเรื่อยๆทำให้เมืองไทจูมีชีวิตชีวามากขึ้นและยังมีผู้ฝึกฝนอีกมากมายที่ปีนเสาไทจูลี่โหย อย่างไรก็ตามผู้ที่อันดับหนึ่งยังคงเป็นหลี่จือเหลียงจากนิกายไทจือเซียนส่วนสูงที่ปีนได้ของเขาสูงเกือบถึง800ฟุตและยิ่งเขาขึ้นไปสูงเท่าไรก็ยิ่งดูยากขึ้นเท่านั้น ในช่วงเวลานี้บุคคลนี้ได้ส่งจดหมายท้าทายไปยังพันธมิตรอีก3ฉบับและผู้ท้าชิงยังคงเป็นสวีชิง บทที่723 สวีชิงเพิกเฉยต่อมันในช่วงเวลานี้นอกเหนือจากการได้รับออร่าทองคำเป็นครั้งคราวแล้วเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่แท่นบูชาเมื่อเขากลับมาทุกวันจนกลายเป็นนิสัยสำหรับเขา จนกระทั่งเขาได้ยินชายชราเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับวิธีเล่นแร่แปรธาตุเขาก็นั่งฟังข้างแท่นบูชา ในเวลานั้นอาจารย์ไปสอนแค่ต้นไม้ใบหญ้าเท่านั้นและไม่ได้สอนเกี่ยวกับศิลปะการเล่นแร่แปรธาตุมากนักในเวลาต่อมาสวีชิงก็ค่อยๆสำรวจและเรียนรู้มันด้วยตัวเอง แม้ว่าจะมีความสำเร็จบางอย่างแต่โดยรวมแล้วสวีชิงยังคงขาดการเล่นแร่แปรธาตุดังนั้นเขาจึงตั้งใจฟังมากวันดังกล่าวเต็มไปด้วยความสงบซึ่งมักจะทำให้สวีชิงรู้สึกงุนงงเล็กน้อยราวกับว่าเขาได้กลับไปที่ค่ายเก็บกวาด ในเวลาเดียวกันเขายังรู้สึกว่าชายชราที่มีรูปร่างหน้าตาขี้เหร่คนนี้มีความสำเร็จในการเล่นแร่แปรธาตุสูงมากเนื่องจากมีประเด็นสำคัญหลายประการสวีชิงจึงรู้สึกรู้แจ้งอย่างกระทันหันด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำจากอีกฝ่าย วิธีการเปลี่ยนขั้วหยินและหยางทั้งสองนั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงหนึ่งในนั้นวิธีการเล่นแร่แปรธาตุนั้นกว้างใหญ่และลึกซึ้งจนถึงตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์มีทักษะการเล่นแร่แปรธาตุมากกว่า 6,000 วิธี ฉันไม่แนะนำที่จะสอนการเล่นแร่แปรธาตุเหล่านี้ เนื่องจากเป็นเพียงวิธีการภายนอก ดังนั้นอย่างมากจึงสามารถสอนได้เฉพาะศิลปะแห่งการเปลี่ยนแปลงหลักของหยินและหยางทั้งสอง ดังนั้นวิธีการจึงไม่เกี่ยวกับการขัดเกลา แต่เป็นการใช้พืชพันธุ์มากกว่า ทุกคนต้องจำไว้การฝึกฝนมีหลายวิธีแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องหาทางบรรลุเช่นกัน ดังนั้นรากฐานของวิธีการเล่นแร่แปรธาตุจึงสำคัญที่สุด หลังจากนั้นคุณต้องหาวิธีที่เหมาะสมด้วยตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วส่วนผสมที่ง่ายที่สุดก็คือสิ่งที่เรียกว่าการกลั่นในความคิดของฉันคือทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการกระตุ้นและผสมผสานผลทางยาของสมุนไพรให้ดีขึ้นเท่านั้น แม้ว่าวิธีการเหล่านี้จะเป็นทักษะการเล่นแร่แปรธาตุ แต่ฉันหวังว่ามนุษย์ผู้ฝึกฝนที่ฟังวิธีการเล่นแร่แปรธาตุของฉันสามารถเข้าใจแก่นแท้เพื่อที่พวกเขาจะบรรลุความสำเร็จได้ในอนาคต สวีชิงดูงุนงงในขณะที่เขาฟังทั้งหมดนี้ ชายชราคนนี้กลายเป็นอาจารย์ไปไปแล้ว เขานั่งตัวตรงและจดจำทั้งหมดนี้โดยสัญชาตญาณ ในเวลาเดียวกันในระหว่างการศึกษานี้เขาค่อยๆรู้สึกว่าเขามีความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุและพืชพันธุ์ ความสำเร็จของเขาในการเล่นแร่แปรธาตุของพืชและต้นไม้ได้รับการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญ และเขามีระบบที่จะสนับสนุนเขา รากฐานของเขาสร้างโดยอาจารย์ไปและแข็งแกร่งมาก การศึกษาด้วยตนเองในเวลาต่อมาผสมปนเปกันและค่อยๆกลายเป็นเรื่องวุ่นวายเป็นเพราะรากฐานก่อนหน้านี้ของเขาและการมุ่งเน้นไปที่เส้นทางพิษทำให้เขาแทบจะรักษาระบบการเล่นแร่แปรธาตุของเขาเอาไว้ไม่ได้ และการศึกษาในครั้งนี้ก็เหมือนกับการกำจัดสิ่งไม่ดีและรักษาความดีเอาไว้ ซึ่งทำให้สวีชิงค่อยๆมีทิศทางในการเล่นแร่แปรธาตุ ตามที่อาจารย์ฉีพูดเมื่อเขาพาสวีชิงไปที่ภูเขาจักรพรรดิผี กับคำว่า พระเจ้า ทำให้หัวใจของสวีชิงได้ขยับอีกครั้งซึ่งมันส่องสว่างทิศทางของเส้นทางการเล่นแร่แปรธาตุของเขา สิ่งนี้ทำให้สวีชิงมีความสุขมากเขาไม่ได้มีความสุขขนาดนี้มานานแล้ว การเติบโตของความรู้ประเภทนั้นทำให้เขารู้สึกพึงพอใจมาก แต่อุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดเสมอ ซึ่งขัดขวางการศึกษาของสวีชิง มีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องจัดการ สาเหตุของเรื่องนี้เกิดจากความขัดแย้งเล็กน้อย พันธมิตรทั้ง8นิกายไม่ว่าจะเป็นสำนักซวนโยและเจ็ดเนตรโลหิตต่างมีสาวกหลายคนที่มีความขัดแย้งกับนิกายไท่จือเซียน อันที่จริงสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับสวีชิงไม่มากก็น้อย ในช่วงเวลานี้เขาเพิกเฉยต่อความท้าทายของหลี่จือเหลียงจากนิกายไท่จือเซียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เกิดข่าวลือมากมายคำพูดเหล่านี้ทำให้สาวกของพันธมิตร8นิกายรู้สึกไม่สบายใจ ดังนั้นการเกิดแรงเสียดทานจึงหลีกเลี่ยงได้ยาก เป็นกรณีนี้ในครั้งนี้นอกจากนี้เขายังแจ้งให้พันธมิตร8นิกายแก้ไขชื่อสวีชิง เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการบังคับให้สวีชิงต่อสู้กับเขา เรื่องนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ทำให้สาวกส่วนใหญ่ของนิกายต่างๆที่นี่ในไทจูลี่โหยจูรู้เรื่องนี้และพวกเขาก็ให้ความสนใจกับมันด้วยความคิดที่จะเฝ้าดูความตื่นเต้น ท้ายที่สุดแล้วสวีชิงไม่ยอมรับการท้าทายมาก่อน สำหรับคนที่ไม่รู้จักสวีชิงนี่เป็นพฤติกรรมของคนขี้ขลาดอย่างเห็นได้ชัดเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ แต่ตอนนี้หลี่จือเหลียงกำลังทำเช่นนี้พวกเขาต้องการดูว่าสวีชิงจะทำเช่นนั้นหรือไม่หรือหลีกเลี่ยงมันต่อไป มันน่ารำคาญนิดหน่อย สวีชิงขมวดคิ้วเมื่อเขารู้เรื่องนี้ โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่รู้สึกรำคาญกับลูกศิษย์ของพันธมิตร แต่เป็นของหลี่จือเหลียงจากไท่จือเซียน สวีชิงสามารถเห็นความปรารถนาของคู่ต่อสู้ในการสร้างพลังของเขาได้อย่างชัดเจน และดึงดูดความสนใจของผู้ถือดาบ ความคิดนี้ไม่ผิดแต่การกักขังบังคับคนต่อสู้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นเกินเลยไปหน่อยและเมื่อเรื่องจบลงก็หมายถึงความผิดปกติ สวีชิงจะคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับสิ่งผิดปกติ ตัวอย่างเช่นการท้าทายหลายครั้งของคู่ต่อสู้มีวัตถุประสงค์อื่นหรือไม่ แต่ไม่ว่าจุดประสงค์อะไรฝ่ายตรงข้ามดูเหมือนไม่พร้อมดังนั้นเขาจึงบังคับตัวเองให้ยอมรับการท้าทาย แทนที่จะต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตาย นี่ทำให้สวีชิงรู้สึกว่าคู่ต่อสู้น่าจะต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของเขามากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสลัมค่ายเก็บกวาดหรือวิธีการจัดการกับสิ่งที่เขาเรียนรู้ในนิกายของเขา สวีชิงมีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่จะจัดการกับสถานการณ์ดังกล่าว นั่นหมายถึงไม่ให้โอกาสคู่ต่อสู้เป็นครั้งที่สองในการดำเนินการ และฆ่าเขาในครั้งแรก สิ่งที่เขาไม่ชอบมากที่สุดคือเขาไม่สามารถฆ่าได้หลังจากการต่อสู้ ท้ายที่สุดจากการวิเคราะห์มีความเป็นไปได้สูงที่องค์ประกอบที่เป็นอันตรายของคู่ต่อสู้จะมีอยู่จริง ในกรณีนี้ความเกลียดชังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หากอีกฝ่ายสามารถเติบโตต่อไปได้สวีชิงจะรู้สึกว่ามันเป็นอันตรายที่ซ่อนอยู่ สวีชิงจึงหยิบใบหยกออกมาและส่งข้อความไปยังบรรพบุรุษของเขาเพื่อสอบถาม บรรพบุรุษไม่อนุญาตให้มีการฆ่าภายในพื้นที่ของไทจูลี่โหยจูพื้นที่นี้หมายถึงดินแดนทั้งหมดหรือเมืองนี้ หลังจากนั้นไม่นานบรรพบุรุษก็ตอบอย่างแผ่วเบา หนุ่มน้อย ลืมมันซะคอยดูไปและคิดพิจารณาดู สวีชิงพยักหน้าและป้องหมัดไปทางชายชราที่กำลังพูดถึงพืชพันธุ์นอกแท่นบูชา เขารู้ว่าชายอีกคนจะไม่จ่ายเงิน ให้ความสนใจเพราะในช่วงนี้ชายชราก็แค่เล่าเรื่องโดยไม่ถามหรือสนใจใครข้างล่าง แต่สวีชิงให้ความสำคัญกับมารยาทเป็นอย่างมาก หลังจากโค้งคำนับในขณะนี้ร่างของเขาก็โผบินขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า ยืนอยู่กลางอากาศนอกเมืองโดยตรง และส่งเสียงแผ่วเบา หลี่จือเหลียงขึ้นอยู่กับนายแล้วนะที่จะยอมรับการต่อสู้ด้วยชีวิตและความตาย ทันทีที่เสียงดังกล่าวดังออกมาทั้งเมืองไทชูและสาวกของนิกายทั้งหมดก็ตกอยู่ในความโกลาหล